เออุก็แบบ ฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อยู่นี่ลูกอยู่นี่
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อยู่นี่ เอ้ยอยู่นี่
จ้ะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่อยู่นี่หลวงพ่ออยู่นี่
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
มาไปหาหลวงพ่อดีกว่าลูกไป ไปหาหลวงพ่อเลยไปหาหลวงพ่อดีกว่าเออไปเขาเลย
แล้วแล้วพอได้ไหม เดี๋ยวถ่ายเลย
ถ่ายแล้วสดสัมมา
จะเห็นไหม
ภะคะวานี่อากาศหลวงพ่อ
กราบนี่เนี่ย
นี่หลวงพ่ออยู่นี่ลูกหลวงพ่ออยู่นี่นะคะ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เอาใหม่เลย
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะ